ตอนคลิปที่คลิปนี้นะคะ ถ้าตอนประกอบกันมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นชิ้นหน้าทั้งหมดนะคะ เราจะถักทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ ชิ้นนี้คือชิ้นด้านข้างที่สอนไปแล้วนะคะ สองชิ้นหนึ่ง แล้วก็ชิ้นที่สองก็คือจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ คือซ้ายและขวา ชิ้นนี้จะเป็นคลิปประกอบชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าเราก็จะถักตรงนี้จะเป็นเม็ดข้าวโพด มันจะถักเป็นทีละชิ้นละชิ้นนะคะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงชิ้นหน้าส่วนชิ้นหน้าตรงนี้นะคะ ลายตรงกลางตรงนี้อ้อจะทำการปักเอานะคะ จะไม่ทำการพูดถึงคลิปของเราจะไม่ไม่พูดถึงชิ้นส่วนตรงนี้นะคะ เอ่อแล้วแต่คนไหนจะเอาไปทำยังไงเนาะ เพราะว่าให้ไปปรับเปลี่ยนเอา เพราะว่าลายมันอาจจะมันเป็นชิ้นแรกงานแรกๆผลงานครั้งแรกๆจากที่แกะลายจาก เอ ไอ นะคะ ดังนั้นลายรูปแบบมันก็เลยจะยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นอ้อจะไม่พูดถึงตรงนี้นะคะ จะไม่สอนตรงนี้ จะไม่สอนช่วงตรงกลางลายตรงนี้นะ แต่ว่าด้านข้างตรงนี้อ้อจะมีคลิปสอนให้นะคะ ให้ทุกคนไปปรับใช้เอา ด้านข้างตรงนี้เราก็จะประกอบเป็นชิ้นๆ แล้วก็จะมาประกอบรวมกันอีกทีหนึ่ง คลิปประกอบชิ้นหน้าและชิ้นหลังทำเหมือนกันนะคะ คลิปนี้นะคะอ้อจะสาธิตตรงที่ประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกัน คือลายมันยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ คนไหนที่มีเทคนิควิธีการสอนที่อ่าหรือทำที่ดีกว่านี้ก็เอามาแชร์ความรู้กันหน่อยนะคะ แชร์กันนะแบ่งปันกันเนาะ คือตอนนี้คิดลายไม่ออกไม่รู้ว่าจะต้องเชื่อมต่อลายยังไงก็เลยเอาอย่างนี้ไปก่อน อ้อก็จะถัก X ธรรมดาอย่างนี้ค่ะ ถักเชื่อมต่อลายด้วย X X ธรรมดา แต่ลายเนื่องจากลายตรงนี้จะเป็นลายที่อยู่ด้านในตัวเสื้อนะคะ เอาอ้อก็จะเอาหมุดหมุดปักไว้แล้วเราก็จะเชื่อมต่อ X ธรรมดา แบบนี้เลย มองเห็นไหม ถ้าคนไหนเคยถักสไตล์ไอริสมาก็จะพอดูได้ดูออกนะคะ ก็ถักเชื่อมต่อปกติ ทุกจุดที่เชื่อมต่อกัน เราจะถัก X ตลอดนะคะ ลาย X นี้จะอยู่ด้านใน นี่ค่ะ มันก็จะเป็นลายปักประมาณนี้ ตรงนี้นะคะ สาธิตใกล้ๆเนาะ นะคะเอาจะถัก X ตามปกติ จะถักเชื่อมต่อเหมือนไอริสนะคะ เราจะถักงานทีละชิ้นละชิ้นแล้วก็ เอา หมุดมาปักใส่ รวมแต่ละชิ้นมารวมกันไว้แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆถักสานปิดลายเชื่อมลายเข้าด้วยกัน ทุกจุดจะเชื่อมลายต่อเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ จะค่อยๆถักแบบนี้เนาะ ทุกจุดจุดที่เชื่อมลายนะคะ เราจะถักต่อเหมือนถักไอริส เราจะถักเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ เราค่อยๆถักไปเนาะ ถักไปจนครบนะคะ นี่ค่ะ เราจะค่อยๆ เชื่อมถักเชื่อมลาย X อย่างเงี้ยค่ะ ต่อประสานลายเข้าด้วยกัน เราจะถักเป็นชิ้นเป็นชิ้นแยกชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆถักเชื่อมด้วยลาย X ถัก X เราธรรมดาเชื่อมต่อกันไปตามแนวนะคะ ไปตามแนวเสื้อตัวที่เราวางไว้ ชิ้นหน้าอ้อจะไม่สาธิตนะคะอ้อจะไปสาธิตเฉพาะชิ้นหลังนะคะ เพราะว่าชิ้นหลังและชิ้นหน้าจะทำคล้ายคลึงกัน ส่วนด้านตรงนี้อ้อจะไม่สาธิตเลย เพราะว่าจะเป็นวิธีการปักนะคะ มันจะปักชิ้นงานเข้าด้วยกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าใครพอมองดูรูปแบบ อ่า ก็น่าจะพอทำได้นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ตรงนี้เราสอนไปแล้วก็คือด้านตรงลายลายใต้รักแร้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะลายเม็ดข้าวโพด เราก็จะสอนอยู่ ส่วนละส่วนลายตรงนี้อ้อยังไม่สอนเพราะว่ามันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เนาะ เอาไปปรับใช้เอา คนไหนจะถักลายเดิม ถักลายเดิมแบบนี้มาประกอบเชื่อมเลยก็ได้นะคะ คือนี้นี่คือชิ้นหน้านะคะ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ถักเหมือนกัน แล้วนี่ เราอ้อก็จะเอาหมุดปักไว้ แล้วก็มาถักเชื่อมต่อด้วย X นะคะ คลิปนี้ก็อธิบายเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการประกอบชิ้นหลังเนาะ หลังจากที่เราถักลายเอาไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาต่อเรียงกันแบบนี้เนาะ สี่ สี่ดอก สี่ดอกนี้สำหรับชุดเดรสสั้นนะคะ สามดอกนี้สำหรับเสื้อนะคะ สำหรับใครจะถักเป็นเสื้อ ตัวนี้จะเป็นชิ้นหลังนะคะ เราก็จะถักเป็นชิ้นแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็ ก็คือด้านข้างที่สอนเอาไว้แล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แบบนี้ เราจะประกอบเหมือนประกอบไอริสนะคะ แล้วก็ถัก X เชื่อมได้เลย ตรงนี้จะเป็นด้านหันด้านด้านใน ตรงนี้จะเป็นด้านในนะคะ ส่วนด้านที่ถูกจะจะถูกจะจะอยู่ตรงนี้จะทับเอาไว้ด้านหลังนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นด้านในของตัวเสื้อนะคะ เราจะถัก X ตรงด้านในตรงนี้ เหมือนเราถักเย็บเสื้อผ้านะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะถัก X เชื่อม ตัวนี้ตัวนี้เข้าด้วยกันแบบนี้เลย คลิปนี้นะคะจะเป็นการเชื่อมเข้าด้วยกันหลังจากที่ทำเป็นชิ้นชิ้นเอาไว้แล้วนะคะ ก็เราก็จะถัก X แบบนี้เลย ค่อยๆถักเชื่อมไปทีละจุดทีละจุดแบบนี้นะคะลายตรงที่เราเชื่อมจะอยู่ด้านในเนาะ จะไม่ได้อยู่ด้านนอกนะคะ จะอยู่ด้านในตัวเสื้อ ใช้ได้สีเดียวกันนะคะ ค่อยๆเย็บไปทีละหน่อย เราก็จะถัก X ทั้งฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ภาพตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นภาพตัวอย่างชิ้นงานด้านหลังนะคะ เราจะทำ ชิ้นงานด้านหลังตรงนี้ให้เรียบร้อยโดยการถักต่อดอก ดอกฟ้าชมพูตรงนี้นะคะ เราจะเก็บริมลายของเขาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ชั้นแรกเราจะถักด้วยตาข่าย เป็นลายตาข่ายตรงๆยาวๆมาเลยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หลังจากนั้นเราก็จะจะถักต่อด้วยลาย F นะคะ เพื่อที่จะได้ทำการเชื่อมต่อชิ้นลาย มันจะมีในเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะคะ เป็นวิธีการเก็บริมลายให้เรียบร้อยนะคะ เราจะใช้แพทเทิร์นตัวนี้นะคะ เป็นการเก็บริมลายของดอกฟ้าชมพูนะคะ เก็บรูปเอาไว้เซฟรูปเอาไว้ก็ได้นะคะ หลังจากที่เราได้ลายด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาถักเชื่อมต่อระบายก่อนที่จะถักเชื่อมต่อระบาย เราก็จะถัก ถัก X เชื่อมต่อทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเป็นลาย F สีขาวนะคะ เป็นลายขั้นด้วยลาย F สีขาว เป็นลายเอาไว้หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อด้วยลายระบายนะคะ เดี๋ยวเอาจะแปะลายแพทเทิร์นระบายเอาไว้ให้นะคะ ก็เอาไปปรับใช้ตามความเหมาะสมตามความชอบ หรือใครจะไม่เอาระบายลายนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะแพทเทิร์นเอาไว้ให้ค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นแพทเทิร์นลายระบายนะคะ เอาไปปรับใช้ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สอง หลังจากนั้นเราก็จะทำเป็น ลายใหม่เป็นลายสามเหลี่ยมเข้าไปนะคะ เอาไปปรับใช้ตามความเหมาะสมตามความชอบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ